ครับสวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นใบที่สองนะครับสำหรับคุณลูกค้าได้ส่งหม้อหุงข้าวมาซ่อมนะครับอันนี้ก็อาการก็คือว่าลูกค้าไปใช้หัวเร่ง นะไปใช้หัวเร่งทำให้ ตัว spark เนี่ย ตัวตัวนี้ครับละลายนะครับเนี่ยกดจะไม่ลง นะกดจะไม่ลงแล้วก็ไฟจะไหม้หมดเลยครับนี่ครับ ไหม้หมดเลยนะครับไหม้หมดลูกยางลูกเยิงเสียหายหมดเลยนะครับตัวนี้ใช้งานไม่ได้นะครับกดไม่ลง คาคาหมดเลยนะครับเราก็ลองไฟไม่ได้ด้วยเพราะว่าไม่สามารถกดได้นะครับเดี๋ยวเราจะซ่อมเสร็จแล้วเราก็จะ ทางร้านก็จะ ให้ดูตอนซ่อมเสร็จแล้วนะครับก็สำหรับคุณลูกค้านะครับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สท่านมีปัญหานะครับอาการต่างๆเช่น spark ไม่ติดไฟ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 ล่อไม่ทำงานไม่ติดนะครับแล้วก็ ไฟรั่วหมดนะครับบริเวณนี้นะครับไฟรั่วหมดเนี่ยตัวนี้ก็ซ่อมได้นะครับหรือแก๊สออกมาแล้วไม่แรงออกแผ่วๆเลยนะครับหนุ่มๆมันตันนะครับให้ทางร้านมาล้างระบบก็ได้นะครับหรือไฟออกมาแล้วเป็นเปลวสีส้มทำให้ มีเขม่าวควันเยอะนะครับแล้วก็ หุง สุกยังไม่ทันสุกเลยนะครับก็ตัดก่อนหรือก็ทำให้ข้าวไหม้ก็ได้ครับข้าวทำให้ข้าวไหม้ข้าวไหม้ก็แก้อาการได้ด้วยนะครับก็สนใจก็โทรเข้าเบอร์ที่ข้างล่างนี้นะครับเราโทรติดต่อเข้ามานะครับเรายินดีจัดซ่อมให้นะครับโดยไวนะครับขอบพระคุณมากนะครับเดี๋ยวดูคลิป ตอนซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ครับก็ตอนนี้ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สยี่ห้อ Lucky Flame ใบที่สอง ของลูกค้านะครับซึ่งอาการที่เคยแจ้งไว้ในคลิปก่อนซ่อมนะครับ ใช้หัวเร่ง นะฮะใช้หัวเร่งทำให้ ตัว spark ตัวนี้ละลายนะครับแล้วก็ระบบลูกยางรั่วหมดนะครับไฟล่อก็รั่วนะครับก็ตอนนี้เราซ่อมเสร็จแล้วนะครับนี่ครับ ใช้ได้แล้วนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ นะฮะจุดมีไฟล่อติดนะไฟล่อติดนะครับจุดก็ติดแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่ดูคลิปนี้นะครับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สท่านมีปัญหาเกี่ยวกับอาการอย่างเช่นนะครับ spark ไม่ติด spark แล้วไฟล่อไม่ติดนะครับไฟรั่วบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็ไฟออกมาไม่แรงนะครับหรือออกมาแรงแต่ว่าเป็นเปลวสีส้มทำให้มีเขม่านะครับหรือเวลาหุงแล้ว เด้งก่อนสุกนะครับคือตัดแก๊สก่อนแล้วข้าวยังไม่สุกหรือไม่เด้งเลยครับทำให้ข้าวไหม้นะครับอาการต่างๆนี้มาเปลี่ยนมาซ่อมได้ที่ร้านตลาดไทแก๊สนะครับช่องทางติดต่อทาง Facebook ทาง ไลน์ ทาง YouTube แล้วก็เบอร์ข้างล่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับชอบชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ